ไม่ว่าจะเจออะไร จะสู้จนมันขาดใจ และชัยชนะเราจะไปคว้าด้วยมือเรา
สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการ The Dragon ที วี ผมจุงเรืองศักดิ์ครับ และสัปดาห์นี้เดินทางมาถึง part ที่ สอง ของศึกซีเศร้ากับเชียงรายทัวร์นาเมนต์ ซึ่งในนัดนี้ครับเป็นนัดที่ สอง ของทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ของเราครับ ซึ่งเราสามารถเอาชนะราชนาวีมาได้ทำให้เราคว้าอันดับที่ สาม ครับกับการเข้าร่วมการแข่งขัน เป็นครั้งแรกครับกับศึกเชียงรายทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรครับ เราไปชมมาเลยครับ
โอ้ยท่าน่ารักอ่ะ
뭘 더 얼마나 가까이 있어야 믿을 건데.
ทันทัน นี่ไง นี่ไง
กลับเข้าสู่การแข่งขันอีกครั้งครับกับการแข่งขันนัดพิเศษระหว่างทีมราชบุรีมิตรผลเอฟซี
ทันพอดีเลยตัวเองเตะพอดีครับราชบุรีอืม
ก็เขากำลังดูทานอยู่อ่ะ
กับทีมบาร์เซโลนาบรรยากาศในสนามตอนนี้คึกคักมากเลยนะครับ
แล้วตูมาเปลี่ยนช่องเขาอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
และตอนนี้กรรมการเป่านกหวีดให้สัญญาณครึ่งหลังนะครับแต่เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้ชมครับ
ตัวเอง ราชบุรีเนี่ยนักเตะเกาหลีเขาก็มีดูเนี่ยจางชิวยอกกันตัวเองดูเอา
มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในสนาม มีเหตุการณ์
จิวยงจิวยก
อืม
ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในสนาม
อะไรไม่รู้จักสักยกไหมฮะ
เกิดอะไรขึ้นกับนักฟุตบอลทีมราชบุรีมิตรผล เอฟซี กันแน่
Love is the moment 네가 오던 그날 그 순간 두 눈에 맺혀 가슴에 맺혀 자꾸 떠올라. Oh, love is the moment 네가 가던 그날 그
เติมความหวานให้ชีวิต น้ำตาล MITRPHOL
การปลูกอ้อยเป็นร้อยๆไร่มันไม่ง่ายเลย แต่เราควบคุมให้อยู่ในกำมือได้
ด้วยแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น บี ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสี่ แรงม้า ใหม่ ให้งานใหญ่เสร็จไว งานทั้งไร่จบที่คันนี้คันเดียว กำไรชีวิตถึงอยู่ในกำมือ ราคาเริ่มต้น สองแสนสามหมื่น บาท
คูโบต้าที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทย
Open and pass by here, by here.
ทำทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดกระตุ้นกันภาพครึ่งแรกวันนั้นลืมมันไปให้หมดนะครับทำใหม่ตั้งใจใหม่ วันนี้เราเราต้องชนะอย่างเดียวไปพวกเราทำให้ได้ไป วันนั้นมีครึ่งแรกครึ่งหลังครึ่งหลังให้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างสองครึ่งแล้วเพราะฉะนั้นพวกคุณต้องทำให้ได้ Hey, today I want play football, football only. You get foul, you get up and play. I don't want anything else. We win, we need eleven players to get, play together and fight. Okay, let's go.
Let's go, let's go, vamos, hey. Good training, good match, my friend, let's go, hey.
ดีๆเลย
Vamos, vamos, rapaziada.
จริงๆวันนี้เราก็ค่อนข้างที่ที่ได้กล่าวไปก่อนนะฮะเราค่อนข้างเน้นกับผลการแข่งขันในวันนี้นะครับสิ่งที่เราเน้นก็คือ ความกระหายที่อยากจะชนะนะครับเกมที่แล้วเราในครึ่งเวลาแรกเนี่ยความกระหายที่อยากชนะเราไม่มีเลยนะครับพอมาในครึ่งเวลาหลังเราก็ทำได้ดีขึ้นแต่ว่านั่นมันก็สายไปแล้วนะครับเราวันนี้เราเรามีการประชุมกันก่อนก่อนเกมแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับว่าเราผิดพลาดอะไรกันไปในเกมที่แล้วแล้ววันนี้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าทุกๆคนอยากชนะทุกๆคนเล่นด้วย รายละเอียดที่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 แน่นอนครับเล่นด้วยเล่นด้วยประสิทธิภาพก็ ครึ่งแรกอาจจะ อาจจะสร้างสรรค์โอกาสได้น้อยเพราะเราเพราะเราเร่งเกมไปหน่อยนะครับพอมาครึ่งเวลาหลังเนี่ยเราสร้างสรรค์โอกาสได้ค่อนข้างเยอะนะฮะจริงๆก็มีลูกที่ดัมมี่วอลเล่เข้าไปนะครับแต่โดนโดนเป็นลูกล้ำหน้านะครับแล้วก็ ส่วนส่วนส่วน ส่วนอื่นๆแล้วก็ค่อนข้างพอใจเพราะว่าวันนี้เราเรามาเพื่อเพื่อชนะแล้วเราก็ทำได้ตามเป้าของเราผู้เล่นทุกทุกคนที่เข้ามานะฮะก็เป็นกำลัง ผมเชื่อว่าทุกคนจะมาเป็นกำลังหลักให้ให้เราได้อยู่แล้วนะครับเพราะทุกคนมีประสิทธิภาพแน่นอนแต่ว่าวันนี้เรื่องสภาพความฟิตหรืออะไรต่างๆมันจะต้องต้องยกระดับมันขึ้นไปนะครับหรือไม่ว่าจะเรื่องความฟิตเรื่องแท็กติกเรื่องเทคนิคทุกๆเรื่องนะครับเรายังมีเวลาอีกอีกหลายอาทิตย์ครับให้ให้ทำกันตรงจุดนี้แล้วทีมก็น่าจะพัฒนาขึ้นได้แน่นอนก็เราทำงานอย่างหนักนะฮะเราเราคิดว่าปีนี้เราเราต้องมีการเตรียมทีมที่ดีกว่าปีที่แล้วนะครับ ถึงถึงแม้ว่าเราจับฉลากไปหก หก หกแมตช์แรกเราจะเจอค่อนข้างหนักนะครับแต่ก็เชื่อว่าด้วยประสบการณ์ของปีที่แล้วแล้วก็การเตรียมพร้อมที่ดีเราจะเราจะอยู่อยู่อยู่รอดในไทยพรีเมียร์ลีกได้แล้วก็ทำผลงานให้ให้แฟนบอล happy ได้แน่นอน
Uh, but I feel that uh, okay, we, we have a we had a, a good game uh, in the first half. We have some some problems because it was was difficult for us uh, keep the ball and and, and, and arrive to, to, to the strikers with the control of the ball. But in the, in the second half, uh, I think that we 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 played uh, more organized uh, with more control over over the over the game, and and I think that the result is used and it's a good victory for us that the that I think that will be interesting for continue working.
ครับก็สำหรับริคาโดนะครับเกมนี้เป็นเกมที่ดี แต่ว่าในครึ่งแรกเราก็จะมีปัญหาบ้างนะครับในบางจุดในการที่จะเก็บบอลนะครับส่วนในครึ่งหลังนั้นเรามีการปรับ แล้วก็สามารถที่จะทำได้ดีกว่าครึ่งแรก แล้วก็มาทำให้เรามีสกอร์นะครับโดยสามารถที่จะ control ฟุตบอลได้
I think that the Oscar, the, the intention with Oscar is, is give minutes to him because he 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 didn't train with the with the team, and then the intention is to play some minutes and, and get him fit. And, and then me, I think that the, the other day and this and this day in this game, they, they play well. He he has to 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 work a little more, put him fit because he's not in fit at this moment. But I think that he the contribution to, to the game was, was interesting, and at the end of the of the match he was so exhausted, and then uh, I changed him by by this by this reason. But uh, but I think that he he both of them they, they do an interesting game and was interesting, and I think that will be uh, two two very important players for the team.
ส่วนดัมมี่แน่นอนครับเขาเล่นมาเป็นเป็นเกมที่สองนะครับแล้วก็ ดัมมี่นั้นเป็นผู้เล่นที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญกับทีมมากๆน่าจะกลับไปแล้วได้ฝึกซ้อมแล้วก็ ปรับจูนเข้ากับทีมนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นครับนี่ภาพรวมของริคาโดสำหรับผู้เล่นใหม่
โอเคครับดีขึ้นนะครับดีขึ้นจากเกมที่แล้วนะครับหลังจากเอ่อ ทำการบ้านนะครับทางทางหัวหน้าผู้ฝึกสอนเองแล้วก็ ทีมงานได้ปรับปรุงแก้ไขก็ดีขึ้นแต่ว่ายังมีมีมีจุดที่ต้องแก้ไขอีกนะครับ ผมว่าน่าจะทันทันก่อนที่จะเปิดซีซั่นหน้านะครับผมว่าทันแน่นอนแล้วก็ ผมว่าการทำงานไปในแนวทางที่ดีนะครับสามารถปรับจูนอะไรได้โดยแชร์ไอเดียกันแล้วก็ มาจอยความคิดเห็นกันนะครับผมว่าการทำงานไปได้ดีนะครับปีนี้น่าจะเป็นอะไรที่ ที่สนุกนะครับแล้วตัวที่เสริมมาเราก็ยังไม่ครบนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเรามีโอกาสที่ต้องลองลองอีกนะครับแล้ว เกมในบ้านมีนะครับ เกมในบ้านที่จะจะเป็นการลองอุ่นเครื่องนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อคราวนี้แฟนบอลก็ได้เห็นละได้เห็นได้เห็นการเล่น system ต่างๆของทีมว่าเป็นในแนวทิศทางไหนๆอะไรเงี้ยมือดัมมี่เองแล้วก็ หลายๆคนนะครับที่ที่เข้ามาใหม่ก็กำลังปรับจูนอยู่นะครับปรับจูนในทั้งระบบการเล่นด้วยแล้วก็ความฟิตของร่างกายสำคัญมากตอนนี้ทางทีมเน้นไปทาง ความฟิตมากกว่านะครับก็ฟิตตอนนี้เจ็ดสิบใส่แท็กติกสามสิบนะครับกลับไปบ้านก็คงจะ ต้องต้องต้องยังทำการบ้านหนักอีกสำหรับเรื่องความฟิตนะครับเพราะว่าเราเราซ้อม ช้านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องนี้สำคัญมากถ้ามีแรงทำอะไรก็ได้นะครับ
ก็ก็ก็ดีใจนะครับที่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 ชนะราชนาวีไว้หนึ่งศูนย์ก็ตอนนี้ทีมก็โอเคปรับปรับ ปรับได้จะลงตัวแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ถือว่าตัวใหม่มานี่ก็ถือว่าช่วยทีมได้เยอะเหมือนกันเพราะตอนนี้เราซ้อมจริงจังสองอาทิตย์ที่เป็นจริงๆจังๆเลยสองอาทิตย์ ก็ถือว่า มาสี่เศร้าครั้งนี้ก็ถือว่า เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เราจะต้องแก้ไขที่อะไรอีกหลายๆอย่างก็น่าก่อนจะเปิดซีซั่นนี้ก็น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ปีนี้นะครับน่าจะน่าจะมันกับปีที่แล้วแล้วน่าจะสนุกก็อยากให้แฟนบอลมาเชียร์เหมือนปีที่แล้วมาเป็นกำลังใจให้นักฟุตบอลจะได้ เก็บชัยชนะในบ้านและนอกบ้านได้ครับผม
วันนี้ก็เราก็เล่นกันก็เกือบเกือบดีแล้วการการการความประสานในทีมอะไรอย่างเงี้ยก็ยอมรับว่าไอ้ท่าเรือไอ้ราชนาวีเขาก็มีเป็นบอลที่พิษอยู่แล้ว แล้วก็รอปรับจังหวะกันอีก ไม่ไม่ไม่นานละแล้วซ้อมกันก่อนเปิดฤดูกาลน่าจะเข้าที่ ก็ กะว่าปีนี้สนุกก็ให้แฟนบอลของราชบุรีก็ มาเชียร์กันเยอะๆครับผม
และสำหรับสัปดาห์นี้ครับหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยครับขอบคุณน้ำตาลมิตรผลคูโบต้าแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับทาง GMM Sport Extra แห่งนี้สัปดาห์นี้ผมจุงเรืองศักดิ์คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนั้นมีครึ่งแรกครึ่งหลังครึ่งหลังให้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างสองครึ่งแล้วเพราะฉะนั้นพวกคุณต้องทำให้ได้ Hey today I want play football football only you get foul you get up and play I don't want anything else we win we need eleven players to get, play together and fight. Okay, let's go
Let's go Come on,
Good training, good match, my friend. Let's go, hey.
Vamos, vamos, rapaziada.
หนทางยากเย็นเพียงใดเราก็ไม่เคยหวั่นไหว
ประสบการณ์ความอร่อยที่ปาก รอคอย อร่อยหอมเข้ม เต็มรสชาติ ไวตามิลทูโก แล้วคุณล่ะลองหรือยัง
น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลา น้ำมาป้าป๋ากินหมดหืม หมดอืมหมด น้ำหมดฮัลโหลครับสั่งน้ำดื่มช้างหน่อยครับ
สวัสดีครับน้ำดื่มช้างบริการส่งถึงที่ครับ
โอ้โห สั่งปุ๊บมาปั๊บ <laughs> ความสุขที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
รักลูกแค่ไหนล่ะคะ รู้แต่ว่าไม่อยากให้เขาเป็นอะไรแต่มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่เราจะอยู่ดูแลเขาไปตลอดแช่ก็เลยทำ เอ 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 Health Lifetime ให้กับเขาเพราะว่าคุ้มครองสามกลุ่มโรคร้ายแรงที่เป็นกันมากทำให้ลียาตั้งแต่วันนี้แม้เราไม่อยู่ก็ยังมี เอ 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 ที่อยู่ดูแลให้ค่ะจ่ายเบี้ยคงที่แค่ยี่สิบปีแต่ให้ความคุ้มครองยาวนานถึงอายุเก้าสิบเก้าปีนะคะ พอครบสัญญาถ้าไม่เป็นอะไรยังได้เงินคืนอีกด้วยนะคะ
ติดต่อตัวแทนประกันชีวิต เอ ไอ เอ หรือ เอ ไอ เอ Call Center หนึ่งห้าแปดหนึ่ง